หน้าในการประกวดนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งนางสาวสมิหลา 2020 นะครับอย่างไม่หยุดยั้งครับเพราะเราเชื่อเหลือเกินนะครับว่าการประกวดนางสาวสมิหลา 2020 นะครับภายใต้การดำเนินงานของกองประกวดนั้นนะครับเป็นการตัดสินที่มีคุณค่ามีเกียรตินะครับและมีความยุติธรรมนะครับในช่วงเวลานี้สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ด้านหน้าเวทีขออนุญาตนะครับที่จะ ยืนออกห่างนะครับจากกองประกวดนะครับเนื่องจากว่าเรายังคงอยู่นะครับในช่วงของการลดการแพร่กระจายนะครับของเชื้อโควิด -19 นะครับ ตามมาตรการนะครับของการป้องกันเชื้อโควิด -19 นะครับ เรายังคงที่จะสวมหน้ากากอนามัยนะครับและงดเว้นนะครับการเว้นระยะห่างด้วยนะครับ
ในช่วงเวลานี้
และขออนุญาตนะครับ
ขอโทษนะคะ คือว่าหนูอยากเป็นตัวแทนของเพื่อนๆทุกคนที่ตกรอบ หนูกับเพื่อนๆทุกคน5 คนนะคะเคยประกวดมาหลายที่ พวกเรารู้
เสื้อเขียวจากวัดไปเลยนะ เอาขึ้นหนูบา เล่นชัดอยู่เลยหนู ก็ดังหน้าลกบงนะ ตัดไปเลยไม่คนไรสดดังเลยแต่ว่า เขาดังหน้า อีดอกเก็บโปรเจกต์ช่วยเลยไม่ต้องไปทำจัด